Microbiome คืออะไร หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะคะ คนจีนโบราณเขาพูดกันเอาไว้เลยค่ะ ว่าภูมิปัญญาของเราอยู่ที่ท้องหรือพุงนั่นเองค่ะ ซึ่งเชื่อมโยงกับงานวิจัยในปัจจุบันมาก ๆ เลยนะคะ ว่าเขาบอกว่าสมองส่วนที่สองในร่างกายของเรานั้น นั่นก็คือลำไส้นั่นเองค่ะ microbiome ของคนเราเนี่ยนะคะ ก็เปรียบเสมือนจุลินทรีย์และแบคทีเรียที่มีหลายล้านชนิดหลายล้านเซลล์ที่มีอยู่ในร่างกายนะคะ ถ้าพูดถึงถ้าเปรียบเสมือนพันธุกรรมของเรา เขามีมากกว่าพันธุกรรมของเรา ห้าถึงสิบ เท่ากันเลยทีเดียวนะคะ เคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าเด็กที่คลอดแบบธรรมชาติจะมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงมากกว่าเด็กที่คลอดแบบผ่าคลอด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามี microbiome ที่ได้รับจากธรรมชาติจากแม่นั่นเองค่ะ ทำให้เขามีภูมิคุ้มกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับถ่าย ระบบสมองระบบลำไส้ต่างๆนะคะ แข็งแรงมากกว่าเด็กที่ผ่าคลอดนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยนะคะ microbiome เนี่ยมีอยู่ในทุกส่วนของร่างกายของคนเราเลยนะคะ แต่ว่าจะมีมากที่สุดก็คือที่ลำไส้นั่นเองค่ะ และเขาก็มีงานวิจัยด้วยนะคะ ว่าถ้าเรามี microbiome ในลำไส้ที่แข็งแรง จะส่งผลทำให้สุขภาพสมองของเรานั้นดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ เขายังมีอีกหนึ่งงานวิจัยนะคะ ที่บอกว่าคนที่มีอารมณ์แปรปรวน เป็นโรคซึมเศร้านะคะ มีผลจากการที่ลำไส้ของเรามีแบคทีเรียที่ไม่ดีเยอะมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะที่บอกไปค่ะ จุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรง เราจะทำได้อย่างไร เราก็ต้องเติมจุลินทรีย์นิสัยดีเข้าไปค่ะ เพื่อให้ลำไส้ของเรานะคะ สมดุลและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ และวิธีที่ง่ายที่สุดของเรานะคะ นั่นก็คือทานเขาเข้าไปเลยค่ะ นั่นก็คือโปรไบโอติก พรีไบโอติกนั่นเองนะคะ โปรไบโอติกได้มาจากอะไรบ้าง โยเกิร์ตค่ะ กิมจินะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าของหมักดอง แต่บางคนก็บอกว่าเราทานมากเกินไปก็ไม่ดี หรือบางคนก็เติมโปรไบโอติกเข้าไปแบบตรงๆกันเลยค่ะ แต่ว่าไม่พอนะคะ เราก็ต้องทานพรีไบโอติกด้วยค่ะ นั่นก็คือกากใยของอาหารนั่นเองนะคะ แต่ถ้ามันยิ่งยากเกินไปค่ะ ง่ายมาก เติม Charri Fiberbiotic เข้าไปนะคะ เพราะว่าใส่มาทั้งหมดให้กับทุกๆคนแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรไบโอติก พรีไบโอติก แล้วก็โพสไบโอติกนั่นเองนะคะ เราจะไปช่วยปรับสมดุลให้กับลำไส้ของทุกๆคนให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ